ยังไม่ได้ไปโรงเรียน สามวันแล้วนะครับ แล้วก็ป่วยตั้งแต่วันอาทิตย์เลยนะครับ หลังจากขนฟาง วันนี้เลย หาอะไร ต้มให้กินเนี่ยร้อนๆ เปรี้ยวๆหมดสภาพเลยนะครับ ลาโรงเรียนสามวันแล้ว พรุ่งนี้น่าจะไปได้นะครับ เริ่มดีขึ้นแล้วเหลือแต่ไออย่างเดียว นี่นะครับได้สองตัวแล้ว ครับ ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมาก <coughs> ครับวันนี้พามาดูการตกปลานะครับ เป็นเป็นปลาในสระเราเอง ก็หาอยู่หากินง่ายๆไม่มีกับข้าววันนี้ ข้าวเช้ายังไม่ตกถึงท้องเลย นี่ครับ นี่ครับเป็น เป็นข้าวเจ้านะครับ แต่ว่าข้าวนี้แข็งมากนะครับปลาหัวหมาแตกเลยแหละ แข็งโป๊ก แข็งยิ่งกว่าซาลาเปาป่าเทพอีกนะครับ นี่ครับแล้วก็เหนียวมากนะครับ โคตรเหนียวครับ ลากรถสิบล้อได้ มาดู นี่เหยื่อก็จะเป็นอย่างนี้ครับปั้นออกมาแล้ว นี่ ดู นี่ครับเหยื่อ ดู ไม่ได้คิดอะไรมากครับ แค่นี้โอ้ยน่าจะติดแล้วนะครับมาดูตัวใหญ่ไหมโอ้โหเฮ้ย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  โอ้ ได้แล้ว ปลาอะไรเนี่ย โอ้ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ปลาใน ได้แล้วตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ได้แล้ว คราวนี้ได้สองตัวแล้ว นี่ครับ เป็นปลาเองนะเห็นไหม ธรรมชาติมากแล้วก็อยู่หากินง่ายๆครับ ตกตอนนี้แล้วกินตอนเที่ยง <laughs> นี่มาดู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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น สู้กันหน่อย
ได้อีกตัวละ
ฮะ
ปลาใน
อ๋อปลาใน เฮ้ยปลาในชอบกินข้าวอ่ะ เอ้า
ปลาในชอบกินข้าว
ทำไมจะเอามาได้เนี่ยตัวมันหนักอะดิ เฮ้ย นี่ นี่ครับ สามขีดพอได้กินอยู่นะพอได้ต้มอยู่ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับ พอละ
สามตัวก็พอ ตกกินวันต่อวัน
<laughs> ใช่ใช่หากินใกล้ๆบ้านนี่แหละ แต่ก้างเลยนะปลานี้ใช่ไหม
ใช่กั้งเยอะ
อ๋อไม่เป็นไรเราต้มซดน้ำ โอเค เดี๋ยวพามาดูกันนะว่าจะทำเมนูอะไร นี่ครับเสร็จแล้ว มาดูปลา อันนี้ผมใส่มดแดงด้วยนะครับ เพราะว่ามีแต่คนเป็นไข้ ก็ใส่หอมไปเยอะนะครับ ใส่หอมไปเยอะมากนะครับ เนี่ยเป็นหัวหอม ซื้อมาเมื่อเช้าร้อยหนึ่ง นี่จะเป็นมดแดงเลยนะครับ ให้เขาไปขนฟาง ไว้กินหน่อย สี่สามวันแล้วนะไม่ได้ไปโรงเรียนเลย เป็นไข้ ขนฟางเสร็จเป็นไข้เลย ดูว่าเป็นมดแดงเลยนะครับ อยากซดน้ำเปรี้ยวๆ เป็นไข้กันทั้งบ้านเลยนะครับ อืมใส่หอมเยอะ ใส่ข่าเยอะๆนะครับ นั่นไข่ท้องร้อง นี่เห็นไหมฮะ ไปฮะ ไปกัน มามาครับกินข้าว เอาเที่ยง